นะมา4แล้วเพราะอะไรเพราะเรา มีทีเด็ดทีขาด มีเตะก้านคอบ้างเข่าลอยบ้างอะไรบ้างจน
เจ้าเสือใหญ่นี่กี่ครั้งแล้วนะพี่ห้าแล้วเนาะ
ต่อยญี่ปุ่นมา5แล้วครับ
ห้าละ
แพ้ไป1แพ้ไป1ก็ถือว่า เราก็ผลงานในการต่อยกับญี่ปุ่นเนี่ยที่เราไปมาก็ถือว่า สร้างผลงานได้ดีแล้วก็น่าประทับใจครับ
แต่เจ้าเสือใหญ่ก็ถือว่าในประเทศไทยก็ เดินทางมาถึงในระดับหนึ่งละ
ก็ในระดับหนึ่งที่
แล้วก็ เดินทางต่อไปที่ญี่ปุ่นละตอนนี้
เราก็
ในหมายถึงว่าวัดไม่ใช่วัตถุประสงค์หมายถึงว่า อนาคตหรือความใฝ่ฝันอะไรเงี้ย
ความใฝ่ฝันก็คือ
ตอนนี้มีรายการแล้วใช่ไหม
ก็มีอะไรให้ต่อยเราก็ต่อยพูดง่ายๆแล้ว
ตอนนี้มีรายการแล้วใช่ไหมที่ญี่ปุ่น
มีครับมีต่อยญี่ปุ่นวันที่11สิงหานี้นะครับในรายการใหญ่ ในส่วนของเราก็เป็นรายการมวยรอบชิง มี8คน
ครับ
8คนจากทั่วโลก
คล้ายๆมวยรอบ
ใช่คล้ายๆมวยรอบก็
ขุนศึกเนี่ยถือว่าเพิ่งไปเปิดตลาดแต่ว่า เจ้าเสือใหญ่อะถ้าจะ
เขามีชื่อ
ให้ตกผลึกทางความคิดคือเขาเนื้อหอมแล้ว
เขามีชื่อในส่วนตรงนั้นเราเขาถูกสร้างที่นั่นนี่แหละพอมีรายการก็เสนอ
ครับ ครับ
คนจัดก็เขาเอาเราไปจัดอยู่แล้วเพราะเราครั้งก่อนที่เราไปต่อยมา ก็ใช้ เตะปากฉีกมาแล้ว ตอนต่อยมวยรอบครั้งก่อนนู้นก็ได้รองแชมป์ได้รองแชมป์ก็ต่อย นัดชิงแพ้นัดชิงเพราะว่า2ไฟล์แรกเนี่ยเราเจอกับ แชมป์เยาวไอแชมป์ดาวรุ่งแล้วไปเจอกับแชมป์ อีกเวทหนึ่งแต่ลดทำน้ำหนักลดมาต่อยกับเวทเรา
เสียเปรียบเรื่องของแรงปะทะเนาะ
เราก็ชนะไปไฟล์ที่2เราก็ชนะไปแล้วแต่ร่างกายมันต่อย3-3พอมันมีเสมอในไฟล์2เนี่ยก็ต่อยนัดไอ้ยกที่4ทีนี้แต่ฝั่งคู่ชิงเราเนี่ย ชนะมาแบบร่างกายไม่ได้บอบช้ำมาก
เจอของง่ายกว่า
ไม่ได้บอบช้ำมากพอนัดชิงเราก็ เดินก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหมดแล้วกระดูกกระเดี่ยวมันก็ปวดหมดแล้วพูดง่าย
แล้วก็ต้องมาชกยก sudden death ด้วย <laughs> ต่อเวลาพิเศษ
มันก็เลย
ครับ
ก็บอบช้ำไปโดยตามสภาพ
เที่ยวนี้พี่หวังขนาดไหนครับในวันที่11สิงหาเนี่ยพี่
เที่ยวนี้เนี่ย
มีตัวเก่งๆเยอะไหม
ตัวเก่งๆก็ญี่ปุ่นก็เป็นตัวตั้งตัวหลักของเขาอยู่แล้วนัดแรกเนี่ยเราก็เจอกับ
ครับ
แชมป์ในรุ่นพูดง่ายว่าในรุ่นน้ำหนักนี้แต่เป็นแชมป์อย่างเช่นในแชมป์ของดิวิชั่น1ที่เขาได้แชมป์ดิวิชั่น1ก็มาเจอกับเรา
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราชนะนัดแรกก็ไปเจอกับคู่ที่เป็นแชมเปี้ยนอยู่ ที่ เป็นแชมเปี้ยนของนักชกญี่ปุ่นแต่นักชกญี่ปุ่นนัดที่2เนี่ยก็ ต่อยกับต่างชาตินั้นเราต้องไปตัดเชือกกับเขา
อือฮึ
ถึงจะเข้าไปชิงอีกสายหนึ่ง แต่อะไรก็เกิดได้หมดครับเพราะว่า
โอกาสพี่ถ้าดูจากเนื้อผ้านะไม่ได้ดูจากว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ดูจากเนื้อผ้านะโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์เที่ยวนี้ที่จะเป็นแชมป์นะ
คือเรามั่นใจเพราะว่าเรามีประสบการณ์การต่อยตรงนี้มาค่อนข้างที่จะ
ประมาณหนึ่งละ
ความเกรงความกดดันเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันถูกคลายไปแล้ว
อือฮึ
มันเหลือแต่สร้างความมั่นใจ แล้วก็ เอาความมั่นใจเนี่ยไปใช้บนเวทีให้เกิดประโยชน์แค่นั้นเอง
แพ้ได้ชนะได้นะพี่เนาะเที่ยวนี้เนาะ
ก็มั่นใจฮะก็มั่นใจที่ว่าเราก็ยังมีลูกทีเด็ดทีขาดที่ว่าผลสุดท้ายแล้ว ความเป็นมวยไทยเนี่ยมันสามารถนำไปใช้ถูกประยุกต์ใช้ได้หมด ทุกทั้ง K1 ทั้งคิกบ็อกซิ่งทั้ง ONE Championship ต่อยแบบ นวมอะไรยังไงต่อยแบบวิธีการไหนสามารถนำไปใช้ประยุกต์ใช้ได้หมดก็มั่นใจ